จอดก่อน จอดก่อน โชเฟอร์ <laughs> รอผู้โดยสารก่อน <laughs> รอผู้โดยสารก่อน สวัสดีครับ <laughs> ตื่นแต่เช้าเลย อย่าให้น้ำกรดถืกต้นไม้เด้อล่ะ สาดออกมาเครื่องกลางพี้จ้า โอ้ เด็กน้อยทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ขยันแฮง แนวนี้แม่จังแม่นสอนลูกสอนหลานให้ทำมาหากินเลย แม่นบ่ ซอยพ่อซอยแม่ล่ะ เครื่องมันบ่แฮง มันระเบิด น้ำมันระเบิดบ่ มื้อนี้ล่ะค่อยสิซื้อใบมีดให้
ใบมีดมันบ่อยากเข้าแน่ แต่ก้อนเครื่องกระดับดู
ขับมาล่ะ เอา มา มา มากินกาแฟ มากินขนม เอา ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกัน แบ่งกัน มานั่ง มาเพิ่มพลังก่อนหนู
ปันกันนะ ปันกัน ปันกัน
โอ้ ภูมิใจเด็กน้อยเฮ็ดงานยุบยับยุบยับ <laughs> แบ่งกัน ไปเอาแก้วมาลูก เอาแก้วมาแบ่งกัน ไป กินด้วยกันนะลูก จ้า หากะได้เที่ยวหนึ่งพี่น้อง น้ำยางพอใจระดับหนึ่ง คนเกากรีด เบิ่งกินแก่น โอ้ย ฟ้าวแฮง เพราะว่าเขาเฮ็ด เบิดคำสิเว้า ตื่นมาซอยพ่อซอยแม่ มาเรียนอันออนไลน์เนาะ เพิ่นเลยว่าง ตื่นมาซอยพ่อซอยแม่หั่น เก็บขี้ยาง สอนลูกสอนหลานให้เฮ็ดการเฮ็ดงาน คนเฮ็ดงานเป็นเนาะ บรรยากาศเงียบสงบ แมงจีนอกจีนายกะฮ้อง ให้เพิ่นต่อสายไฟไปใส่ <laughs> หน้ายางค่อยขี้ร้ายขนาด ระวังเอาบัดนี้ค่ะ อันนี้มัน เจ้าเฮ็ดถืกแล้วนี่ เวลามันขึ้นไม้เนาะ มันผิวมันกะสิงาม คนเกากินโพด ป้า ดีแล้วล่ะเขาได้ออก อันเพิ่นกำลังมาเด้อ เพิ่นกำลังมาเอายาง เพิ่นกำลังสิมาเอายาง ทันอยู่ดอก เอา เจ้า เจ้า <laughs> เกษตรกรน้อย <laughs>
ประกบใจจะเบิ้งแล้วเจ้าเบิร์ดก็แบบว่าหาลูกน้องค่ะ
อ้าว เกษตรกรน้อยที่มาช่วย <laughs> อันบ่มีคนขับรถไถติดต่อได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> โชเฟอร์มือโปรเด้อนี่เด้อ เออ ลูกอยู่นะ <laughs> เถ้าแก่
เอาใส่มาอีกก้อนหนึ่งมันนั่น
โอ้ อีกก้อนหนึ่ง
ให้มันได้ตัวใหม่ เอาอีกหน่อย เอาอีก อย่าน้อยแฮงหลาย
ก้อนน้อยเอาวะ
มันนี่สิเกินนะบัดนี้
บ่เกิน
เอ้า
51
51 เลขที่ออก เป๊ะแท้ลูกชายเจ้าหันเนี่ย เอ้ยเนาะ
ขีดก็บ่ให้ เออ คือลึกค่ะ
ผมสั่งงามๆ ให้ได้
โอ้ ผลึกแล้ว อันเถ้าแก่ใหญ่เด้อ นี่เด้อ
งามให้เลย ผมน่ะบ่ให้อันนั้นเลย บ่
เจ้าสิให้ 50 ก็ได้
เจอกันใหม่นะครับเด้อ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>